หมั่นเพียรและความเกียจค้านให้ยึดดาวเคราะห์ที่เป็นอุตสาหจรเป็นหลัก ประการที่ 7 ถ้าจะพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องที่พึ่ง ที่อุปถัมภ์ผู้อุปการะในครอบครัว ผู้ช่วยเหลือชั่วคราว ผู้ใหญ่ผู้ให้คำแนะนำหรือที่คำปรึกษา ผู้ที่มีเกียรติข้าราชการสามีหรือภรรยาหรือบุตรธิดา ให้ยึดถือดาวเคราะห์ที่เป็นมนตรีจรตามหลักพยากรณ์ ประการที่ 8 ถ้าจะพยากรณ์เรื่องอุปสรรคต่างๆ เรื่องร้ายๆต่างๆศัตรูผู้คิดร้ายให้ร้าย ความสูญเสียความเสื่อม ทุกโศก ความอาภัพอับโชค เกิดคดีความฟ้องร้องภัยต่างๆ เช่นโจรภัย อุทกภัย และความเสียหายต่างๆ ให้ยึดดาวเคราะห์ที่เป็นกากนีจรเป็นหลักพยากรณ์ ข้อสำคัญในการพยากรณ์เฉพาะเรื่องอีกประการหนึ่งคือการแยกแยะเรื่องราวต่างๆ ในการพยากรณ์ให้ละเอียดเป็นวงแคบลงไปอีก <coughs> ซึ่งไม่มีอธิบายใน 8 ประการดังกล่าวนี้ ท่านให้พิจารณาถึงเหตุและผลของเรื่องราวต่างๆ ที่จะพยากรณ์ต่อไป ขอจบไปเพียงเท่านี้